สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ MonHun Wilds วันนี้มีอีเวนต์นะครับผ้าคลุมมาเออก็เลยว่าจะไปลุยซะหน่อยนะครับรู้สึกจะไปตีกับไอตัวอาจารย์นะอาจารย์สายฟ้านั่นเองนะครับก็แจกบิวเลยแล้วกันเป็นบิวการแลนปรับปรุงนะก็คืออย่างที่เห็นนี่ skill ทุกอย่างนี่ ดี พี เอส ล้วนๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ป้องกันก็มีนะครับแล้วก็โหดด้วยมันไม่เชิงว่าเป็น skill ป้องกันโดยตรงเสริมการโจมตีแล้วก็เสริมการป้องกันมากกว่าเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องของโบนัส skill ก่อนเลยก็อย่างนี้เห็นด้านซ้ายมือนะครับก็คือชุดที่เราใส่ก็จะมีหัวอาร์คเวลหัวอาร์คเวลตัวนี้เป็นของโซเซียแล้วก็มืออาร์คเวลแล้วก็กางเกงก็เป็นโซเซียส่วนเท้าก็เป็นของมัซูซูเนะเอนั่นเองนะครับ skill ที่ได้ในหมวดหมู่นี้ก็จะประมาณนี้นะหลังจากที่จัดบิวแล้วและนี่คือส่วนของ gem อย่างที่เห็นนะครับง่ายๆเลยนะอ่า <laughs> เอออาวุธก็เป็นของอาร์คเวลนั่นเองครับคือตอนนี้มันเป็น meta อยู่ของการแลนนะถ้าเกิดว่าใครเล่นการแลนเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นตัวหอกแปรปืนของไอตัวอาร์คเวลแหละทุกคนอ่านี่จีราฟูอ่าอ่าโอเคพูดถึงโบนัส skill ต่อนะครับอย่างที่เห็นเลยสองชิ้นเนี่ยนะจากหัวอาร์คเวลก็คือ อ่าหัวแล้วก็ตัวมือนะครับก็จะได้เป็น Hasten Recovery skill พวกนี้ก็คือเวลาเราโจมตีครบกำหนดของเขาเนี่ยเขาจะทำการดูดเลือดขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็สองชิ้นอีกได้ของโซเชียก็คือตัวแล้วก็กางเกงนะครับเราจะได้ Super Recovery Super Recovery เนี่ยเขาจะรีหลอดเลือดแดงจนถึงหลอดเลือดเขียว แล้วก็หลอดเลือดเขียวรีจนเต็มนั่นเอง ทีนี้ก็จะรีมากรีน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ระดับเราใส่ แต่ส่วนตัวเนี่ยใส่สองชิ้นก็คิดว่าเพียงพอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป combo กับ skill Hasten ไงมันดูดเลือดนะครับแล้วก็เราก็ใส่ skill ตัว Recovery Up นะครับดูดเลือดแรงขึ้นนั่นเองก็ทำให้มันแบบใกล้เคียงเลยกับสี่ชิ้นนะ ทีนี้ ไอตัวบิวตัวเนี้ยที่ปรับปรุงแก้ไขเนี่ยคืออย่างที่เห็นเนี่ยมันมี Counter Strike เข้ามาใช่ไหมแล้วก็ Peak Performance ไอ้สร้อยตัวเนี้ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสร้อย Creator นะครับแล้วก็มันจะมีช่อง gem เหลือเนี่ยก็คืออันดับแรกเนี่ยสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นสร้อยกีใช่ไหมหรือสร้อยบัตเนี่ยเขาจะได้ skill สองตัวในเวลห้าพอดีนะให้เราเลือกเอานะครับ มันก็จะขาดไอตัว Counter Strike ไปแต่ damage ในช่วงระยะเวลาหนึ่งช่วงสั้นมันแรงนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นสร้อย Counter Strike เนี่ยบิวเนี่ยบิวปรับปรุงเนี่ยอ่ามันมันยืดหยุ่นขึ้น damage ในแบบจังหวะที่แบบว่ามันมันอยู่ใน fight มันยืดหยุ่นมันแรงมันแรงตลอดเลยถ้าเกิดว่าเราล้มบ่อยๆมันก็ต้องโดนมั่งแหละทุกคนถูกไหมเวลาเรา fight กับ monster นะก็ประมาณนี้นะครับ ป่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยอีเวนต์กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยอาจารย์กันก็เดี๋ยวเปิด quest ก่อนมันอยู่ในอีเวนต์ใช่ไหมน่าจะเป็นตัวนี้นะ ให้อะไรบ้างอะทุกคนนี่ไง อ่าผ้าคลุมผ้าคลุมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยเลยเกิดแคมป์ใกล้ๆเขาเลยแล้วกัน หุ้ยแคมป์หกพอดีเลยเหรอ โอ้โห โคตรใกล้เลยทุกคนดูดิไปทุกคนลุย จะเก่งขึ้นปะเนี่ย <laughs> คือมันต้องแบบเก่งขึ้นหรือเปล่า ตัวอีเวนต์เลยนะ มาดูกันนะครับ กิจกรรมของแคปคอม ปวดหัว <laughs> จะตีเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อวะเนี่ยกู หมดคอนเทนต์เนี่ยก็ได้พระคุมแล้วก็จบแล้วเนี่ย จะรออัปเดตอีกอะ ไป ลุยกัน โอ้สวยดีทุกคน ดูดิปีกมันเป็นสายฟ้านะ นี่แน่จิ้มตูดไปหนึ่งที เปิดได้สวยนะครับ อัดเลย อืม ตรงไหนแม่งก็ร้อยทุกคนหอกปลายปืนแม่งแรงจริง <laughs> เอาพิสีติดไอ้ทุกคนทำไมตัวมันแตกขนาดนั้นวะ เออกูตีแป๊บเดียวเอง บ้าปะเนี่ย เออไม่โดน แม่งกระสอบทรายชัดๆ โอ้โห ทุกคนแม่งตัวโคตรนิ่มเลย แอปคอมมันทำอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันง่ายเกิน โอ้ยมันง่ายเกินจาน โหนิ่มจัด อ่ะ รู้สึกว่า skill ไอ้ power element จะติดด้วยเมื่อกี้นะ โยก ดูดิทุกคนเลือดเราไม่ลดเลย มันดูดเลือดอ่ะ เออ โอ้ยตายแล้ว เออ ตัวแม่งแตกรัวๆเลยอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโยก เออแล้ว เออ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะทุกคนดูเลือดเรารีเห็นปะ มันสุดจัดจริงๆ คือให้ชื่อบิวนี้ว่าเป็นไอ้ Berserker build <laughs> เออ อัดอย่างเดียวไปแล้วทุกคน เนี่ย <laughs> เออนั่นแหละจะเห็นว่าแบบ มันแรงจริงนะแรงจริงแรงจริงแล้วก็มันถึกเนี่ย skill ไม่เชิงว่าเป็น skill ป้องกัน มันเป็นเขาเรียกออฟเซตป่ะ คือมันทั้งป้องกันแล้วก็แบบโจมตีในตัว อย่างที่เห็นนะโหดจริง คือแบบชิวจัดเลยทุกคนดูดเลือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ย มึงใครอีกเนี่ยอ้าว เฮ้ยมีตัวเสือกว่ะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้เอ๋ออยู่จิ้มแมงก่อนเลยตัด กาดคู่เดียวไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนมันชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้วะ จำชื่อแม่งมึงได้มึงลุมกูแล้ว อะดิไอ้เหี้ย <laughs> เออมาดิมาดิไม่กลัว อะไรวะ <laughs> เอามันอ๋อมันทุบอ่ะ ไม่รู้ไอ้เหี้ยแจมกูแจมนี่มึงตายพอดีว่าเดี๋ยวมึงได้ตายพอดี เอาดิ คอนเทนต์จัดเลยกูแต่ละคลิปไอ้เหี้ยเอ้ยมีแต่ตัวเสือก เฮ้ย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  เฮ้ยจานนัดแม่งชนะว่ะทุกคน โอ้โหจานนัดแม่งโหด เออ <laughs> ไอ้ไรวะ โอ้ยตายแล้ว นึกว่าจะเฟี้ยวฟ้าว จานแม่ง แม่งคาบแม่งสะเท่เลยที่โดนยิงทีเดียว ไป มันชื่ออะไรวะจำชื่อแม่งไม่ได้ไอ้เหี้ยเออ โอ้โหอาจารย์กู ทุกคนจำ ตอนนี้เล่นมากเวอร์เลยปะ เวอร์บอลเนี่ย โหสุดจัดนะอาจารย์นัทเนี่ยใช่ไหมชื่ออาจารย์นัทปะวะ ที่แบบว่ามันเป็นเหมือนกับ รับน้องใหม่อ่ะนี่คือเล่นครั้งแรกจำได้สมัยนั้นไอ้เจี๊ยบ ตัวเหี้ยไม่รู้วิ่งไล่ไดโนเสาร์ตัวสีชมพูชมพูแล้วไม่โคตรโหด ภาคเวอร์บอลอ่ะ ก็สรุปเนื้อหาในคลิปนี้คอนเทนต์หลักๆก็ แชร์บิวที่เป็นบิวปรับปรุงของหอกปลายปืน แล้วก็มาตีอาจารย์นัทให้ดู รูปแบบของบิวแล้วก็ทดสอบเกียร์บิวแล้วกันนะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม